สี่ เหตุผลที่ทำให้กล้ามเราใหญ่ขึ้น
หนึ่ง การออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่ง เพราะว่าการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งคือการใช้แรงต้านกับกล้ามเนื้อ จะสามารถทำให้กล้ามเนื้อมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้
สอง การพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าการพักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละวัน จะช่วยทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะปกติ และฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้
สาม ฮอร์โมน ฮอร์โมนที่ทำให้กล้ามใหญ่ขึ้นได้คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งเราสามารถกระตุ้นเทสโทสเตอโรนธรรมชาติได้ โดยการออกกำลังกายแบบท่า compound movement ทั้งหลาย
และ สี่ คือการทานโปรตีนให้ถึงในแต่ละวัน ขอแนะนำนี่เลยครับ Mass Soy Protein โปรตีนจากถั่วเหลืองของแบรนด์ MATELL เป็นโปรตีนที่ช่วยเพิ่มน้ำหนัก สร้างกล้ามเนื้อ และให้คาร์โบไฮเดรตสูง แบรนด์ MATEL Mass Soy Protein เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายและต้องการสร้างกล้ามเนื้อ สามารถทานได้ทั้งเพศชายและหญิง คนที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้นะครับ และต้องขอบอกเลยว่ารสช็อกโกแลตของเขาเนี่ย รสชาติหอมอร่อยไม่ฝืดคอทานง่ายสำหรับใครที่อยากลองทานต้องรีบหาซื้อมาลองกันแล้วนะครับ